สวัสดีค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ คือเครื่องวัดความหนาสีนะคะ โมเดล IPX-201F นะคะ ใช้วัดความหนาสีบนเหล็กนะคะ ตัวกล่องนะคะมาพร้อมพลาสติกเคสแบบนี้นะคะ ข้างในจะมีตัวกันกระแทกให้นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะพกพาไปในที่ต่างๆนะคะ ก็หิ้วไปแค่กระเป๋านะคะ ขนาดเล็กน้ำหนักเบานะคะ นี่นะคะ ตัวเครื่องนะคะจะมี serial number นะคะ ด้านหลังนะคะจะสามารถถอดถ่านออกได้นะคะ จะเป็นถ่าน alkaline นะคะ 9 โวลต์แบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็น alkaline นะคะ ซึ่งจะทำให้เครื่องเนี่ยยืดอายุการใช้งาน แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าที่มั่นคงด้วยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆในเครื่องนะคะที่มาให้พร้อมกับในเซตเนี่ยนะคะ จะมีตัวสายโผบนะคะ อันนี้เป็นโผบ ferrous นะคะ ซึ่งเอาไว้วัดความหนาบนเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็น master นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ปลอกส้มๆนี้นะคะ จะเป็นตัว foil calibration นะคะ ในเซตมีด้วยกันทั้งหมด 5 ค่านะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะวัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 1,000 ไมครอนนะคะ นอกจากตัวเครื่องที่เห็นตรงหน้านี้แล้วนะคะ เรายังจะมีตัวเป็น manual ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะเป็นใบ certificate จากผู้ผลิตให้นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยจะเป็นการรับรองเครื่องนะคะ ว่าผ่านการทดสอบและได้มาตรฐานนะคะ เราจะมาทดสอบการใช้งานเครื่องกันนะคะ เอาสายโผบนะคะ เสียบที่ตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม power ตรงกลางเครื่องนะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะ กดแผ่น master นะคะ สัก 3 ครั้งนะคะ โอเค แบบนี้แปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ ใช้ foil calibration นะคะ ให้ใกล้เคียงกับค่าที่เราต้องการวัดนะคะ อันนี้เราลองใช้ที่ 50 นะคะ เทสประมาณ 3 ครั้งนะคะ โอเค จะเห็นว่าค่าต่ำกว่าตัวฟอยล์นะคะ ให้ปรับขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ หลังการใช้งานเครื่องเสร็จนะคะ เราทำการเก็บเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ พยายามเก็บโผบนะคะ อย่าให้สายพันกัน เก็บสายเพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ